เรามาโรงเรียน เราเขียนเราอ่านครูเล่านิทาน สนุกถูกใจ เราเรียนเราเล่น เราเป็นสุขใจ ร่าเริงแจ่มใส เมื่อมาโรงเรียน
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เราก็กลับมาพบกันนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่5นะคะ งานประดิษฐ์นะคะ เราก็จะเรียนอยู่2เรื่องด้วยกันก็คือการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน และเรื่องที่2ก็คือการประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัวนะคะ การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เรามาดูเรื่องของความหมายกันก่อนนะคะ การออกแบบนะคะก็เป็นการถ่ายทอดรูปแบบความคิด ออกมาเป็นผลงาน สามารถมองเห็นรับรู้หรือสัมผัสได้นะคะ การออกแบบเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ให้มีรูปร่างลักษณะสีสันและประโยชน์ใช้สอยตามความต้องการของมนุษย์นะคะ การออกแบบนะคะก็จะมีอยู่2วิธีนะคะ วิธีแรกคือวิธีที่1เนี่ย ก็จะเป็นการร่างภาพ2มิติหรือและก็3มิติ เพื่อนำเสนอแนวคิดของการออกแบบนะคะ สร้างสิ่งของเครื่องใช้ลงในกระดาษ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม นะคะ แต่ส่วนอันที่2เนี่ย เราก็จะสร้างเป็นแบบจำลองนะคะ ขนาดย่อหรือว่าขนาดเท่าของจริงนะคะ เรามาดูสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นผลงานจากการออกแบบกันนะคะ นะคะก็จะมีแปรงสีฟันมีหวีแล้วก็มีร่ม นะคะ ประโยชน์นะคะประโยชน์ของแปรงสีฟันนะคะเราก็ใช้ทำความสะอาดฟันโดยใช้คู่กับ ยาสีฟันนะคะ ทีนี้ แนวคิดในการออกแบบของแปรงสีฟันเนี่ยนะคะ แปรงสีฟันที่เราใช้เนี่ยมันจะมี บุคคลที่ต้องใช้ก็คือเด็กกับผู้ใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้น แนวความคิดในการออกแบบก็จะมี ในการออกแบบให้มีรูปทรงที่จับที่ถนัดมือนะคะถ้าเป็นแปรงสีฟันของเด็กเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กมีลวดลายเป็นลายการ์ตูนสีสันสวยใส สีสันสดใสนะคะ แต่ถ้าเป็นแปรงของผู้ใหญ่เนี่ยมันก็จะมีขนาดที่เหมาะกับผู้ใหญ่คือขนาดจากใหญ่ขึ้นมานะคะ จะไม่มีลวดลายการ์ตูนนะคะ เพราะว่า ผู้ใหญ่ นะคะถ้าออกเป็นแบบลวดลายการ์ตูนเนี่ยมันก็จะ ไม่เหมาะกับวัยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็เราก็ต้องออกแบบลวดลายให้เหมาะกับวัยของผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น ในการออกแบบนะคะเราจึงต้องใช้อะไรคะใช้ความคิดคิดสร้างสรรค์คิดจินตนาการนะคะ ต่อไปก็คือหวี นะคะ หวีก็เหมือนกันนะคะประโยชน์ก็คือ ใช้หวีเส้นผมนะคะ แนวความคิดอันแรกเลยใช้หวีเนี่ยเราก็ต้องใช้มือจับใช่ไหมคะฉะนั้นในการออกแบบ ของหวีเนี่ยเราก็ต้องออกแบบให้มันใช่ไหมคะ รูปทรงให้มันจับได้ถนัดมือนะคะ แล้วก็มีหลายขนาดและมีรูปทรงที่แตกต่างกันไปเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน มีสีสันและลวดลายที่น่ารักนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นหวีผมของ บุคคลธรรมดาทั่วไปอ่ะจะมีหวีของเด็กหวีของผู้ใหญ่แต่ถ้าเป็นช่างทำผมเนี่ยเขาจะมี หวีที่ใช่ไหมคะ หลายชนิดขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าช่างทำผมเนี่ยเขาจะต้องมีเป็น หวีผมมีแปรงมีหวีแบบไดผมมี หวีที่แบ่งเป็นช่อๆผมอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ในการออกแบบก็ต้องออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ ต่อไปก็เป็นร่ม ร่มเราก็ใช้ไว้กันแดดกันฝนเนี่ยนะคะ แนวคิดในการออกแบบเนี่ยนะคะ มีร่มเนี่ยมันก็ต้องมีด้ามเพราะฉะนั้น เราก็ต้องออกแบบให้มันทำไมคะสามารถจับได้ถนัดมือมีร่มขนาดเล็กนะคะ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานเพียงคนคนเดียวนะคะ แล้วก็ร่มเด็กก็ขนาดหนึ่งร่มของผู้ใหญ่ก็อีกขนาดหนึ่งนะคะ ส่วนสีสันลวดลายนั้นก็ต้องออกตาม ความ ที่เหมาะสมของเด็กใช้ลวดลายก็ต้องเป็นลวดลายที่น่ารักใช่ไหมคะถ้าผู้ใหญ่ใช้ก็ต้องเป็นลายที่เหมาะสมกับผู้ใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการออกแบบเนี่ย เขาถึงบอกว่าต้องใช้ความคิด คิดสร้างสรรค์คิดอย่างมีจินตนาการนะคะ นะคะ ดูสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นผลงานในการออกแบบอีกนะคะ ก็มีอะไรคะหม้อหุงข้าวมีดินสอ มีกระเป๋าเป้นะคะนักเรียน ทีนี้ คุณครูก็ มีคลิปนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการออกแบบร่ม นะคะอันนี้ เด็กๆเขาก็ ออกแบบร่มของเขาเองนะคะ เรามาดูคลิปกันเลยนะคะนักเรียน
อุ๊ยฝนใกล้จะตกแล้ว โชคดีเรามีร่ม นี่เรามีร่ม หน้าฝนฝนตกอีกแล้ว จะออกไปไหนก็กลัวเปียกฝนเดี๋ยวไม่สบาย แต่เวลาจะออกไปข้างนอกเราก็ต้องมีอะไรกันฝนใช่ไหม
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
มีร่ม มีเสื้อกันฝนค่ะ และวันนี้พี่ชิวก็จะมาสอนทำร่มน่ารักน่ารักให้น้องๆได้ไปโรงเรียนกันค่ะ และนี่ก็คือร่มที่พี่ชิวจะมาใช้ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะว่าพี่ชิวจะสอนทำยังไงไปดูกันเลยก่อนอื่นพี่ชิวจะวาดรูปลงแผ่นสติกเกอร์กันค่ะ
ถ้าวาดเสร็จแล้วจะทำยังไงต่อคะ
ก็จะตัดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้พี่ชิวทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปประดิษฐ์ศิลปะที่ร่มกันค่ะ นี่คือร่มใสๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแต่งกลายให้มันเป็นร่มสวยๆร่มน่ารักน่ารักนะคะ
และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะต้องใช้ค่ะ มีกระดาษสติกเกอร์ แล้วก็พู่กัน และสีอะคริลิกค่ะ
แล้วก็เอาสติกเกอร์มาแปะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกัน เดี๋ยวเราจะใช้สีอะคริลิกระบายในสติกเกอร์นะคะ
แล้วทำไมเราต้องแปะสติกเกอร์ด้วยอะคะน้องชิว
เพราะว่าเวลาระบายนะคะมันจะได้ไม่เลอะของโลกค่ะ
อ๋อค่ะ แม่ช่วยทาด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเอ๊ะจะได้เร็ว
ช่วยกันเนาะ ที่เราระบายสีเกือบเสร็จแล้วใช่ไหมคะลูก อันนี้รูปอะไรคะเนี่ย
อันนี้รูปแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
ของนางเงือก
จริงเหรอ
ใช่นางเงือกจะกินแฮมเบอร์เกอร์ทุกวัน
อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ rainbow ใช่ไหม
แล้วก็มะเขือเทศผักแล้วก็ ขนมปัง
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อคะ
เสร็จแล้วเราก็จะมาลอกสติกเกอร์ออกกันนะคะ
โอเค
น่าจะได้ไหม อุ๊ยฝนใกล้จะตกแล้วโชคดีเรามีร่ม เป็นไงคะร่มพี่ชิวสวยไหม ถ้าน้องคิดว่าน่ารักหรือสวยช่วยคอมเมนต์ให้พี่ชิวด้วยนะคะน้องๆสามารถเอาไปทำเองกันได้นะคะแต่ระวังให้สีเข้าตานะคะต้องให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่ชิวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ชิวๆกับร่มน้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย พี่ชิวรักทุกคนนะคะ
นะคะนักเรียนก็ได้ ชมวิดีโอคลิปที่คุณครูให้นักเรียนได้ดูแล้วนะคะ ในคลิปนะ เด็กเขาออกมาออกแบบนะคะร่มออกแบบร่มนะคะ ในการออกแบบร่ม ถ้าเราออกแบบร่มสำหรับเด็กเนี่ย เราก็ควรที่จะออกแบบให้มัน สดใสน่ารักน่ารักเหมาะกับวัยของเด็กใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นร่มของเด็กเนี่ยในการออกแบบเนี่ยเราควรคำนึงถึง ลักษณะการใช้งานที่เหมาะสำหรับเด็ก เพราะว่าเด็กนะคะ ต้องการความสดใสแล้วก็สีสันที่มันทำไมคะสดใสลวดลายที่มันน่ารักน่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นในการออกแบบร่มสำหรับเด็กเราก็ควรคำนึงถึง ในเรื่องของ สีสันของลวดลายนะคะ แต่ถ้าสำหรับเด็กแล้วแต่ถ้าสำหรับผู้ใหญ่แล้วนะคะร่ม เราก็ควรออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งานของผู้ใหญ่ร่มของผู้ใหญ่ก็ต้อง มีขนาดที่ใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็การออกแบบลวดลายก็เราต้องคำนึงถึงว่า ผู้ที่จะใช้นะคะวัยของคนที่จะใช้ร่ม มีหลายวัยเราก็ต้องออกแบบให้ ถูกกับวัยและถูกกับความต้องการของ ผู้ที่จะใช้ร่มนะคะ คุณครูก็ จบในเรื่องของการออกแบบนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาพูดกันถึงประโยชน์ของการออกแบบนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน